ครับ สวัสดีครับที่นี่วัดบ้านขยูงเจอกับผมนะครับ วัดบ้านขยูงนะครับ วันนี้ก็เงียบๆนะครับ ก็ตั้งแต่เช้าแล้วอากาศกำลังสบาย ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาจากกัมพูชานะครับ ตอนนี้ก็คือแวะ เราก็จะมี sound text นะครับ เป็นภาษากัมพูชานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เขาจะเป็น คนที่ พาพี่น้องนะครับ เป็นสะพานบุญพาพี่น้องจากกัมพูเชียมาที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศ ให้เราเห็นนะครับว่าชาวกัมพูชาที่ขึ้นมานี่คือเขาตั้งใจศรัทธามาหาหลวงปู่นะครับ คือที่นี่ทุกคนเชื่อว่าที่นี่เป็นตำนานนะครับ วัดที่มีความสำคัญ วัดที่มีความเกี่ยวพันมีเรื่องเล่า มีร่องรอยนะครับ ก็เลยทำให้พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย ขึ้นมาที่นี่กันเยอะนะครับ นี่นะครับ เขาก็มาเยอะครับ ตั้งแต่เช้าก็ 3-4 คณะนะครับ อันนี้ก็เป็นคณะ ล่าสุดนะครับ ให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ การศรัทธานะครับของที่นี่ก็คือเราจากการท่องเที่ยวที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์นะครับ ใครอยากทำบุญก็ทำตามกำลังศรัทธานะครับ มีทุกวัยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาก็หลักๆขอให้ได้โชคให้ได้ลาภให้หายป่วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นที่วัดบ้านขยูงนะครับ ใครมีโอกาสแวะมาได้เลยนะครับ ที่นี่วัดบ้านขยูงวัดที่มีตำนานมีเรื่องเล่านะครับ มีทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่ครับสวัสดีครับ